โดมานะฮะ โอ้พลิกเน็ตลงไหมโอ้ยเกือบลง
Bóng đã bật lưới và đi ra ngoài.
โอ้โห เก้าต่อสิบสามครับถือว่าเสิร์ฟดีนะฮะพลิกเน็ตเกือบลงนะฮะ
chín mười ba. Sự thay đổi người bên phía Campuchia, Sinendin đã được tung vào sân. Phát bóng không qua lưới. mười bốn chín. Tình huống bắt bước một không tốt, mười lăm chín cho Indo. Vẫn còn. Vẫn là tình huống tấn công rất tốt ở vị trí số hai. Vẫn lại là tình huống ghi điểm của Rivan. mười sáu chín.
นะฮะ สิบหกต่อสิบครับกัมพูชา ตามมานะฮะ
Đang là sáu đều.
เสิร์ฟ โอ้แรงฮะ อ้าว
Và đánh bóng ra ngoài.
เป็นแต้มทางกัมพูชาครับโอ้ตบออกนะ สิบหกต่อสิบเอ็ดครับ อันนะแอดขอประชันทันคู่เวลาสามทุ่มนะ วอลเลย์บอลหญิงลีกตุรกีนะฮะระหว่างนูริเฟอร์พบกับซาดิเยอร์ ห่างถึงสี่แต้มฮะ อ่ะแล้วรู้ครับโอ้รับยก ตบลงไปครับสิบเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ อ่านะฮะใครสนใจทางซาดิเยอร์และนูริเฟอร์นะครับเวลาสามทุ่มนะ
Ghi điểm của Farid.
คู่นี้นะฮะแทงซาดิเยอร์นะครับในเซตแรกครับหนึ่งร้อยรับถึงสามร้อยสี่สิบสี่นะฮะ ใครสนใจแทงซาดิเยอร์ในเซตแรกครับหนึ่งร้อยถึงสามร้อยสี่สิบสี่ฮะแต่ถ้า เป็นนูริเฟอร์ครับชนะในเซตแรกครับหนึ่งร้อยไปสองร้อยสี่สิบแปดนะฮะ
Campuchia chuyển
พี่ท่านไหนสนใจเดิมพัน อ่าวอลเลย์บอลตุรกีฮะทางซาดิเดียนลูนิเฟอร์ในเซตแรกครับเวลาสามทุ่มครับ ลิงก์เปิดประตูคอมเมนต์มาเลยนะครับเดิมพันก่อนเกมได้นะฮะใครสนใจยิ่งหมดคอมเมนต์นะฮะ ตอนนี้ฟาวล์แล้วไหม กรรมการว่าไงฮะ ต้องปรึกษาก่อนครับดู challenge ว่าไง หมายเลขสิบเจ็ดไปถามกรรมการว่าเป็นไง โอเคครับอ่า โอเคครับเรียบร้อยเคลียร์แล้วฮะเคลียร์แล้วครับ เป็นแต้มของฝั่งอินโดนะฮะ สิบเจ็ด ต่อสิบเอ็ดแล้วนะครับ
mười bảy mười một cho Indonesia.
อ้าวสัญญาณภาพทำไมเป็นอย่างนั้นนะฮะสักครู่นะฮะ เนี่ยฮะต้นทางสัญญาณไม่ดีนะฮะขอโทษนะ ตบบล็อกลงครับ
Bóng ở trong sân.
โอ้ ยไม่ลงฮะ ไม่ลงขับไม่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 ลงเส้นนะโอ้โหนิดเดียว
Sang lên điểm cho Campuchia.
สิบสองต่อสิบเจ็ด อินโดนำห่างอยู่ห้าแต้มครับในเซตที่สองนี้นะฮะ โอ้โหลูกนี้
Không cứu được. mười ba mười bảy. Pha bắt bước một không quá tốt.
มาอ้าว <laughs> กักกันเองครับ ตบ เอางุ้ยกัมพูชารับยกให้เพื่อนครับ ล้นครับโดนทำโทษครับล้นอย่างนี้อินโดทำโทษ ครับ
Điểm dễ dàng của Indonesia, mười tám mười ba.
สิบแปดต่อสิบ สามครับ สิบแปดต่อสิบสามใน